สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการนวัตกรรมเกษตรพารวย วันนี้รายการของเราแปลกใหม่นิวสดๆที่จังหวัดชลบุรี พัทยาเมืองของเรา วันนี้เรามาติดตามถึงแก่นของเกษตรกรหัวใจแท้ๆของครูทินหรือครูสุทินพิจารณ์ปัจจุบันนี้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองชื่อพรรคประชาธิปไตยใหม่และท่านได้มีนโยบายสองนอ กับต้นไม้ลดโลกร้อน เราอยากจะรู้เหลือเกินรายการเราจะมาถามถึงว่าเพราะประชาชนพี่น้องของท่านทุกๆคนที่ลงพื้นที่เป็นเกษตรกรซะส่วนมากอยู่กับภาคประชาชนภายใต้ความยากจนมาหลายยุคหลายสมัย บัดนี้เวลานี้รายการของเราได้มาเจอตัวจริงและเสียงจริงของครูทินหรือครูสุทินพิจารณ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ท่านได้มีนโยบายและให้โอวาทกับลูกพรรคของท่านอย่างไรบ้างและท่านจะทำให้อยู่ดีกินดียังไงจะถามท่านเรื่อง ปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักและเคารพครับ วันนี้พรรคประชาธิปไตยใหม่มาสัมมนาเป็นนโยบายของพรรค โดยเราใช้สองนอนะครับนอที่หนึ่งก็คือ พี่น้องต้องมีน้ำพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าภาคไหน จะต้องมีน้ำใช้ตลอดปี อันนี้คือนอที่หนึ่ง นะครับ ส่วนน้ำจะขึ้นมายังไงได้ใช้ยังไงมันเป็นวิธีการ
ครับ
นะครับ ส่วนนอที่สอง ก็คือพี่น้องจะต้องไม่มีหนี้ นะครับหนี้สินกินทานที่เราเป็นมาในอดีตจนปัจจุบันมันล้นหัวแล้ว
ครับ
บางคนก็ตายไปกับหนี้พอตายปั๊บหนี้มันยังอยู่หนี้มันเป็นมรดกเลยเพราะนั้นเป็นความกุ้มใจนะครับพอตายปั๊บลูกหลานก็เฝ้ามองว่าพ่อจะมาบอกเลขตอนไหนมันจะได้หมดหนี้ แต่ว่ามาคราวนี้พรรคประชาธิปไตยใหม่มีนโยบายเราจะต้องหมดหนี้ นี่คือนโยบายของพรรค
ครับ
นะครับที่มาวันนี้ เราต้องส่งเสริมการปลูกต้นไม้ใช้หนี้แหละมีทุกอย่างแล้วแต่ว่า เราจะขายสองหน่อมาเที่ยวนี้ครับพี่น้องประชาชนไทยครับผมครับ
ครับและไปเกี่ยวกับปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนยังไงครับท่านครับ
ก็คือคนเราเนี่ยนะ ไม่ใช่คนขี้เกียจโดยสัญชาติเกิดมาถ้าหากมีอุปกรณ์พร้อม สิ่งแวดล้อมพร้อมความพร้อม ต่อไปเนี่ย พี่น้องประชาชนทำเองอย่างเช่นให้มีน้ำ พอมีน้ำเสร็จ ต่อไปก็จะปลูกพืชใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมเอ่ยอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ส่งออกได้
ครับ
นะครับสามารถเลี้ยงตัวเองได้ ปลูกพืชอื่นได้ไหมต้นยาง ปลูกต้นไม้ใช้ที่หนีโลกร้อนได้นะปลูกพืชผักสวนครัวปลูกทุกอย่างได้นี่คือนโยบายที่ที่เราขอให้มีน้ำ อันที่สอง พอมีน้ำเสร็จความกุ้มใจมันก็จะมีคือต้องมีหนี้ก็ต้องทำให้คนไม่มีหนี้ พอคนไม่มีหนี้สมองมันก็คิดได้ว่าจะทำยังไงช่วยบ้านช่วยเมืองยังไงปลูกต้นไม้ยังไง คนกับต้นไม้มันหนีกันไม่ออกหรอก
ครับ
เราต้องกินพืชใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารผักพืชผักสวนต่างๆเราต้องอยู่จุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปไตยจึงกำหนดให้มี นโยบายคือสองนอ คือน้ำกับหนี้นะครับน้ำกับหนี้ นี่คือหัวใจของพรรคประชาธิปไตยใหม่ที่จะมอบให้พี่น้องประชาชนคนไทย
เรากำลังกล่าวถึงพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ เมื่อจะเป็นอินทผลัมที่กิโลกรัมละสามร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทมีหลายสายพันธุ์สิบสายพันธุ์และโกโก้ในเวลานี้เห็นทางคณะกรรมการของท่านผู้บริหารของท่านเนี่ยได้ มีการเสวนากันเรื่องของทำยังไงจะเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ ลดต้นทุนลดสารเคมีเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลดละเลิกสารเคมีนั้นท่านคิดว่านโยบายนี้จะสานต่อยังไงและนำสู่ภาคประชาชนภาคเกษตรกรอย่างไรบ้างนะครับ
พี่น้องประชาชนครับผมเป็นผู้แทนราษฎรในฝั่งรัฐบาลของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับนโยบายสิ่งหนึ่งก็คือ เราได้ยกเลิกสารเคมีไปสามตัวนะครับพอยกเลิกเสร็จปั๊บ ตัวนี้แหละ ที่จะทำให้พี่น้องมีสุขภาพดีเพราะว่าสามตัวนี้ก็คือพูดตรงๆว่าเป็นสารก่อมะเร็ง พี่น้องประชาชนคนไทยตายเพราะมะเร็งแต่ถ้าหากยกเลิกตัวนี้ปั๊บ สารก่อมะเร็งไม่มีในประเทศไทยเราก็สามารถจะเพิ่มผลผลิตได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้าใช้สารตัวนี้ต่างประเทศเขาก็ไม่ซื้อ
ครับ
ส่งออกก็ไม่ได้ อินทผลัมนี่ ของประเทศไทยนี่เดี๋ยวนี้มันกิโลหนึ่งแปดร้อยน่น
ครับ
ท่านเดชาซื้อมาฝากหลายครั้ง ก็รู้แต่ว่า ถ้าหากเราไม่ใช้สารเคมีอย่างที่ทางต่างประเทศเขาไม่ใช้มันจะเกิดปัญหาเราส่งออกไม่ได้
ครับ
เพิ่มผลผลิตเพิ่ม
รายได้
ราคาไม่ได้เลย
ครับ
ราคาในตลาดมันจะตกต่ำเพราะนั้น พรรคประชาธิปไตยใหม่มีโครงการเนี่ยถ้ามีน้ำ ก็จะกางมุ้ง นะครับ
ครับ
ผักกางมุ้ง
ครับ
แล้วก็ส่งขายต่างประเทศราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนี่คือแนวนโยบายที่วางเอาไว้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ พี่น้องติดตามกันแล้วกันว่านโยบายที่ประชาธิปไตยใหม่จะให้พี่น้องทราบข่าวต่อไปก็คือเรื่องนอสองนอ
ครับ
นะครับอำเภอกลางมุ้งกลางมุ้งทั้งอำเภอ มีน้ำตลอดปีเพราะว่าถ้าไม่กลางมุ้งมันก็จะมีแมลงไปเกาะ
ครับ
มันเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทย
ครับผม
ลองกางมุ้งทั้งอำเภออะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ปลูก ผักส่งทั่วโลก นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ต้องใช้สารเคมี
ครับ
มุ้งนี่มันกันแมลงได้ไปดูงานมาแล้ว
ครับ ครับ
กรรมาธิการติดตามบริหารงบประมาณโดยท่านประธานชยาก็พาไปไปดูเขากางมุ้งเป็นประโยชน์
ครับ
ประธานกรรมาธิการวิสามัญน้ำทั้งระบบท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าก็ไปด้วยกันว่าเราจะทำน้ำยังไง นะครับผมคิดได้อย่างเดียวว่าเรามีน้ำวันไหนเรากางมุ้งให้พี่น้องจบเลย
ครับผม
นะครับเพิ่มผลผลิตแน่นอนเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้อง
ครับท่านครับในขณะที่เรากำลังพูดถึงพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังเป็นที่ต้องการของประชาชนในประเทศและต่างประเทศในรอบสิบประเทศอาเซียนและทั่วโลกเช่นอินทผลัมกินสดนั้นแต่เราก็ยังไม่ลืมรากเหง้าของเราเรื่องข้าว
ครับ
ในเวลานี้วิทยาเขตมราชมงคลที่ร้อยเอ็ดได้ทำการพัฒนาศักยภาพข้าวหอมมะลิ
ครับ
ดังเช่นทางอาจารย์ในมหาลัยท่านอธิการได้ส่งหนังสือมาทางรายการให้และได้ผ่านวาระวันที่หกไปแล้วจะเข้าไปวาระของสววันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ ท่านมีความเห็นในเรื่องการผลักดันกับเรื่องแบบนี้กับเรื่องบรรพบุรุษทำมาแต่แต่ปู่ย่าตายายอย่างไรบ้างครับข้าวหอมมะลิครับยกระดับขึ้นมา
ด้วย เห็นด้วย ครับ พรรคประชาธิปไตยใหม่ นะครับ เป็นพรรคเดียวที่ที่มีสสในสภานะครับส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับ ให้เอาภูมิปัญญาชาวบ้านมาเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงโดยธรรมชาติ เราไม่ต้องไป อาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่เลี้ยงกบในคอนโดเอาไปเลี้ยงธรรมชาติเลยนะครับขอให้ลดสารเคมีเท่านั้นทุกวันนี้ปลาในนามันก็เป็นแผลกบก็เป็นแผลทานไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะมันมี มีสารเคมีนะครับมีสิ่งที่ทำให้ สัตว์พวกนี้ตายเรากินไปก็มีปัญหาเอาปลาเป็นแผลอยู่เฉยๆเนี่ยปลาช่อนตัวใหญ่เท่าแข้งนี่จะมาต้มดึงขึ้นมาปั๊บหางมันขาดไปแล้วเราจะกล้ากินบ่ใช่ไหมครับมันเป็นมะเร็งนี่ นี่คือสิ่งที่ทำผมผมสนับสนุนนะวิทยาลัยร้อยเอ็ดนะครับวิทยาเขตร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ ครับวิทยาเขตราชมงคล
วิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตร้อยเอ็ด
ครับผม
ก็ก็ก็ มีพรรคประชาธิปไตยพรรคเดียวที่ผมประกาศหนุนในสภา
ครับ
นะครับ
ในวันนี้ในการสัมมนาในครั้งนี้ และในครั้งต่อๆไป ท่านยังมีความเชื่อมั่นในปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนและยังยืนบนขาเหยียบไปที่พื้นกับเรื่องสองนออย่างมั่นคงไหมครับ
ผมผมสัญญาเลย ครูทินบอกไปเลยว่า จะทำตามนโยบายที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน สองนอผมบอกแล้วว่า สามกระทรวงคือเกษตรกระทรวงทรัพย์กระทรวงการคลังนี่พรรคประชาธิปไตยใหม่มีสสผมจะจองทันที
ครับ
เพราะนั้นสามกระทรวงนี้มันกระทบต่อนโยบายสองนอทันที
ครับ
ถ้าเราคุมกรมชลไม่ได้เราจะไปทำเรื่องน้ำได้บ่ ถ้าเราคุมกระทรวงทรัพย์ไม่ได้เราจะไปคุมบาดาลได้บ่ ถ้าเราคุมกระทรวงการคลังไม่ได้เราจะไปแก้หนี้ให้พี่น้องได้บ่
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะเงินมันอยู่กระทรวงการคลังรู้แล้ว ถ้ากระทรวงการคลังบอกว่าพักชำระหนี้สักสามปีดิกระทรวงการคลังต้องคนพูดนะ
ครับ
นายกไม่ได้พูดนะ
ครับ
ผมเป็นรัฐบาลผมรู้
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่นำมาพี่น้อง
ครับ
สองนอ หนึ่งคือน้ำขอย้ำนะครับสองคือจะต้องไม่มีหนี้มีสินนะครับ ไปไหนก็มีความสมบูรณ์ครับขอบคุณครับ
ครับ